สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวง พระโพธิสัตว์ เทพเจ้าผู้บันดาลโชคลาภสองแผ่นดินทุกทุกท่าน ท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกทุกท่าน คงทราบแล้วว่า หลวงปู่สวงท่านไม่ค่อยพูดหรือกล่าวสอนอะไรใครเลย แต่หลวงปู่สวงท่านชอบทำปริศนาสอนผู้คน ปริศนาของหลวงปู่สวง นอกจากสอนธรรมะแก่ผู้คนแล้ว ยังเป็นปริศนาบอกโชคลาภแก่ผู้คนที่สนใจจนเกิดตำนานเล่าขานมาจนถึงปัจจุบัน ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่า หลวงปู่สวงท่านได้ซ่อนมหาสมบัติเอาไว้ ตั้งแต่สมัยโบราณชาติก่อนในยุคพระเจ้าชัยวรมันที่หก ที่ซ่อนมหาสมบัตินั้นอยู่ที่ใด เรื่องนี้ยังไม่มีใครทราบและยังไม่มีใครพบ ลายแทงบอกที่ซ่อนมหาสมบัตินั้น อยู่ที่ปริศนาต่างๆที่หลวงปู่สวงท่านทำเอาไว้เมื่อตอนสมัยท่านมีชีวิตอยู่ หรือปริศนาที่ท่านเข้าประทับร่างทรงทำปริศนาบอกที่ซ่อนมหาสมบัติ มหาสมบัติของหลวงปู่สวงนั้น พอจะแยกออกได้สามแบบสามอย่างดังนี้ แบบที่หนึ่งเป็นมหาสมบัติจากปริศนาสอนธรรมะ แต่ปริศนาธรรมที่หลวงปู่สวงท่านทำให้ผู้คนดูนั้น ผู้คนกลับไปตีเป็นตัวเลข เพื่อนำตัวเลขเหล่านั้นไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ และก็ซื้อถูกซะด้วย เหตุการณ์แบบนี้มีอยู่เป็นประจำ เช่น ในอดีตตอนหลวงปู่สวงท่านมีชีวิตอยู่ ท่านหยิบจับอะไร ผู้คนก็ตีเป็นเลขไปซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่ถูกได้รางวัล ร่ำรวยกันหลายสิบคน ทำให้ชื่อเสียงของหลวงปู่สวงโด่งดังมาจนถึงปัจจุบัน หรือบางครั้งหลวงปู่สวงท่านก็เขียนเป็นตัวเลขสามตัวตรงแบบนี้ก็มีเช่นกัน ปัจจุบันแม้ว่าหลวงปู่สวงท่านจะละสังขารไปแล้ว ยี่สิบสาม ปี ท่านก็ยังไปเข้าฝันบอกปริศนาตัวเลขให้โชคลาภช่วยเหลือผู้คนอยู่เป็นประจำ จนเป็นเรื่องที่เล่าขานไม่รู้จบ ปริศนาธรรมของหลวงปู่สวง ถ้าผู้ใดสนใจก็จะมีโชคลาภอยู่บ่อยๆ แบบที่สอง เป็นมหาสมบัติจากพลังความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวง เรื่องนี้หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยิน แต่ถ้าท่านผู้ชมเชื่อในพลังเหนือโลก เชื่อในพลังเหนือธรรมชาติ หรือพลังความศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเรียกว่าพลังพุทธคุณ จากเครื่องรางของขลังของพระเกจิต่างๆ ท่านก็จะเข้าใจเรื่องนี้ง่ายขึ้น การที่จะได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวง ท่านผู้นั้นต้องปฏิบัติธรรม ขั้นพื้นฐานมีจิตเมตตา และอยู่ในศีลห้าศีลแปดตามความเหมาะสม ท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกท่านเคยทราบไหมครับว่า หลวงปู่สวง ท่านได้เพ่งจิต เพ่งกสิณ แผ่ฌานบารมี ปลูกเสกสิ่งของเอาไว้หลายอย่างในหลายๆสถานที่ อยู่ในหลายๆจังหวัดของไทย รวมไปถึงในประเทศกัมพูชา แม้แต่สถานที่หรือสิ่งของที่ท่านเคยจับ สิ่งของเหล่านี้ก็ล้วนได้รับพลังวิเศษจากหลวงปู่สวง ท่านเชื่อไหมครับว่า อักขระตัวอักษรที่หลวงปู่สวงท่านเขียนเอาไว้ในสถานที่ต่างๆ ตัวอักษรหรืออักขระที่พวกเราบางครั้งพอจะมองออกบ้างและอ่านไม่ออกเหล่านั้น ล้วนมีความหมายและมีพลังความศักดิ์สิทธิ์ซ่อนอยู่ สิ่งที่หลวงปู่สวงท่านเขียนหรือวาดเอาไว้เหล่านั้น คนทั่วไปไม่สามารถเข้าใจและอ่านออก ครั้งหนึ่งผมเคยถามหลวงปู่สวงตอนท่านเข้าประทับทรงว่า สิ่งที่ท่านเขียนอยู่นี้ พอจะมีใครอ่านออกได้บ้างไหม หลวงปู่สวงท่านตอบผมว่า มีสักวันเองจะพบเจอคนผู้นั้น ผมโดยส่วนตัวมีความเชื่อว่า อักขระหรือตัวอักษรที่หลวงปู่สวงท่านเขียนนั้นเป็นอักษรของเทพ เช่น อักขระที่หลวงปู่สวงท่านได้เขียนเอาไว้ในผ้ามหายันทั้งสองผืน ที่หลวงปู่สวงท่านได้ใช้พลังฌานบารมีเข้าประทับทรง จ้องพระอาทิตย์เขียนยันเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือมหายันอักขระสุริยเทพ และมหายันสุริยันจันทรา ซึ่งกลายเป็นสุดยอดมหายันหนึ่งเดียวของหลวงปู่สวง ที่มีอภินิหารมีพลัง และมีความศักดิ์สิทธิ์ชนิดที่ว่าพวกเราคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ผมเคยบอกไปในคลิป แต่มีหลายๆท่านไม่เชื่อว่า มหายันสองผืนนี้จะมีความศักดิ์สิทธิ์อะไร ท่านผู้ชมยังไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ท่านผู้ชมดูคลิปนี้จบแล้วท่านจะรู้ว่า ผ้ามหายันสองผืนของหลวงปู่สวงมีความศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่ ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่า หลวงปู่สวงท่านได้เพ่งกสิณน้ำ เพ่งกสิณดินเอาไว้ณสถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนั้นก็คือ สถานที่ที่อยู่ในภาพที่มีหลวงปู่สวงท่านนุ่งผ้าขาวดำนานั่นแหละครับ และผมก็มีความเชื่อว่าทุกท่านที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวง ย่อมจะเคยเห็นภาพที่หลวงปู่สวงดำนาภาพนี้ ภาพปริศนาหลวงปู่สวงดำนา ท่านพูดเป็นภาษาเขมรว่า บายตึกเจีย คำว่าบายตึกเจีย แปลเป็นไทยมีความหมายว่า น้ำข้าวอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ไม่อดอยากไม่ยากจน แต่สิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงก็คือ จุดหรือสถานที่หลวงปู่สวงท่านดำนา หลวงปู่สวงท่านได้เพ่งกสิณดินกสิณน้ำปักดำต้นข้าวเอาไว้ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า พลังศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงปู่สวงท่านได้เพ่งกสิณเอาไว้นั้น ส่งผลให้เจ้าของที่นา มีสุขภาพดี และมีฐานะดีที่สุดในหมู่บ้านจบกน้อย เจ้าของที่นาคิดทำสิ่งใดก็สำเร็จ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินทองไปซะหมด แล้วท่านผู้ชมเคยคิดสงสัยไหมครับว่า สถานที่หรือแปลงนาที่หลวงปู่สวงท่านดำนาอยู่ในภาพนี้อยู่ที่แห่งใด คลิปหน้าต่อไป ผมจะนำคลิปการทำพิธีเกี่ยวข้าวที่หลวงปู่สวงท่านดำนาเอาไว้ สามสิบสอง ปี เป็นการทำพิธีอัญเชิญพลังกสิณดิน กสิณน้ำ และรับเอาขวัญพระแม่โพธิ์ศพที่มีพลังความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวง ท่านได้เพ่งจิตปลูกเสกเอาไว้ ส่งผลทำให้ต้นข้าวและดิน ตรงบริเวณนั้นมีพลังความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน ถึงแม้ว่าที่นาแปลงนั้นจะมีการทำนามาทุกปี แต่ไม่มีการทำพิธีอัญเชิญเอาพลังกสิณดินกสิณน้ำที่หลวงปู่สวงท่านได้เพ่งกสิณเอาไว้ พลังนั้นก็ยังคงอยู่ ด้วยเหตุนี้ ผมและคณะลูกศิษย์ที่เลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่สวงจึงได้ไปทำพิธีเกี่ยวข้าว หรืออัญเชิญเอาพลัง กสิณบายตึกเจียที่หลวงปู่สวงท่านได้เพ่งกสิณดำนาเอาไว้ นี่คือหนึ่งในมหาสมบัติแบบที่สอง
เมื่อกลางวันนอนหลับไปนิมิตหลวงปู่ให้มาขุดเอาต้นข้าว ไปห้าจุด นะในนาแปลงนี้ เอาไปบูชา เอาไปใส่กระถางแล้วก็ให้มันงอก ในขวดหนึ่งก็ขวดสิง น้ำสิงนะฮะ ขวด น้ำยี่ห้อดีดี เป็นข้าวน้ำดีบายตึกเจีย สมบูรณ์แบบแล้วฮะนี่ นะฮะ ดีดี อ่านี่
มหาสมบัติแบบที่สาม
เอาภาพนิ่งภาพนิ่ง
เป็นมหาสมบัติที่หลวงปู่สวงท่านได้ซ่อนเอาไว้ ตั้งแต่ในสมัยโบราณ มหาสมบัตินั้นซ่อนอยู่ที่ใดยังไม่มีใครทราบเรื่องนี้ แต่หลวงปู่สวงท่านได้ทำปริศนาบอกลายแทงที่ซ่อนสมบัติเอาไว้ ปริศนานั้นเป็นแบบไหนและใครจะเป็นผู้แก้ปริศนานั้นได้ จนนำพา พาไปพบที่ซ่อนมหาสมบัตินั้นได้ นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่พวกเราลูกศิษย์หลวงปู่สวงต้องติดตามและรอคอยชม เพราะว่า ปริศนาหกคูณหกหมายถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีเรื่องราวสุดเหลือเชื่อเกิดขึ้นหลายอย่าง เรื่องนี้อาจารย์สาโรจน์ท่านได้กล่าวทำนายเอาไว้ตามปริศนาที่หลวงปู่สวงท่านทำเอาไว้ตอนท่านมีชีวิตอยู่ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เป็นสิ่งที่ลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกท่านต้องติดตามรอชมต่อไป คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าผมจะเอาเรื่องราวอภินิหารผ้ามหายันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวงมาให้ทุกท่านได้ชม ตามด้วยคลิปพิธีเกี่ยวข้าวศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวง ที่ท่านได้เพ่งกสิณ ดำนาเอาไว้ สามสิบสอง ปี ขณะนี้ผมได้เปิดช่อง YouTube อีกช่องหนึ่ง ชื่อช่องว่า ก้าวเฮง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไปกดติดตามด้วยนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีจากการชมคลิป สวัสดีครับทุกท่าน